สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับ วันนี้พบกับผมตั้มวิชยะจารุจินดา และพี่เปิ้ลจารุณี รวมไปถึงทีมงานบริษัทไทยธรรมนะครับ ก็มีแขกรับเชิญ แล้วก็เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันอีกเช่นเคย จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพ พบกับจารุณีพร้อมกับเรื่องราวน่าสนใจมานำเสนอในเรื่องสุขภาพกันในทุกครั้งนะคะ คุณผู้ชมคะในเรื่องของความอ้วนทุกเพศทุกวัยนะคะ ทั้งหญิงชายไม่มีใครอยากอ้วนนะคะ แต่ถ้าเราใส่ใจในตัวเองน้อยนะคะ ไม่ได้สนใจในช่วงกลไกของวัย ไม่ได้สนใจในกลไกของร่างกายปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของกรรมพันธุ์แล้วเนี่ยไอ้ความไม่ค่อยสนใจตัวเองเนี่ยนำพามาซึ่งตัวเลขของน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่มี แขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะเขาประสบปัญหานี้เหมือนกัน แต่เขาฝ่าฟันมาได้ น้ำหนักเขาเนี่ยจากขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้วเขาสามารถทำให้มันลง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 ได้ เขาพร้อมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วล่ะค่ะ พบกับเธอเลยนะคะ ขอต้อนรับคุณวิมลมาศศรีสุวรรณหรือคุณจุ๋มจากจังหวัดชัยนาทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณจุ๋มคะ ค่ะ คุณจุ๋มแนะนำไม่ใช่ เล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนะคะว่าปัญหาเรื่องน้ำหนักเพิ่มขึ้นตลอดเนี่ยมันเป็นมายังไงบ้างคะ
ค่ะคือพี่เป็นสมาชิกไทยธรรมเนี่ยประมาณ6ปีแล้วนะคะคือจะ
ค่ะ
ได้เคยมาเจอกับคุณเปิ้ลเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์เรื่องการลดน้ำหนักตั้งแต่ต้นๆที่พี่ทานตัว L-Carnitine ใช่ไหมคะ
จริงๆจากใจเลยนะคะ คือ เห็นพี่จุ๋มนะคะจะเรียกคุณจุ๋มกันเห็นพี่จุ๋มมาเนี่ยตลอดเวลามาแต่ละครั้งแต่ละครั้งพี่เด็กลงเด็กลงเด็กลงจริงๆนะคะคุณผู้ชมเขาไม่รู้เขาไปทำอะไรมาเห็นเขาแต่ละครั้งกว่าเราจะได้เจอกันทีเนี่ยบางทีหลายๆเดือนนะคะบางที โหนานเลยเจอทีอ่ะเด็กลงอีกแล้วเด็กลงอีกแล้วนะคะ
นะคะ
6 ปีที่เป็นสมาชิกมาแล้วยังไงคะ
6 ปีอ่ะ ก็คือพี่เนี่ยต้องเล่านิดนึงตอนสมัยพี่ยังทำงานอยู่เกษตรที่สูงคือเรียนด้วยความที่ตัวเองเรียนเกษตรเนี่ยก็เป็นคนที่ดื่มจัดพออยู่บนดอยเนี่ยหนาวไม่มีอะไรจะทำกันตกเย็นก็กงคือเฉลี่ยกันแล้วเนี่ย
หนาว
ต่อวันเนี่ยวันละ1ขวด1 ขวด 1ขวดกลมนะคะแต่พอดีมันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเราปัญหาสุขภาพเรานะคะจะต้องไปผ่าตัดอะไรเงี้ยพอหยุดแล้วปฏิบัติธรรมจริงๆมันก็คือหยุดไปเลยทีนี้หยุดเนี่ยเคยไปตรวจ
โอ๊ยตายแล้ว
ไปตรวจมาเนี่ย ตับเนี่ยไม่ค่อยปกติไม่ว่าจะด้วยแผนปัจจุบันหรือแผนจีนนะคะแผนจีนเคยไปแมะก็ตับไม่ปกติจนเมื่อประมาณปี55นะคะที่คุณยุ้ยออกบริษัทออกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงตับ
ค่ะ
พี่ก็ทานพี่เป็นคนแรกเลยที่ทานนะคะแต่ทานในโดสบำรุงอะค่ะคือรักษาตับมาเรื่อยๆจนมีคนแนะนำว่าทำไมไม่ลองทานโดสล้างพิษ ล้างพิษนี่ก็คือทาน2เม็ด ทุกวันนะคะทาน2เม็ดตอนเช้าพี่ทาน2เม็ดตอนเช้ากับน้ำมะนาว1แก้ว พอทานได้ประมาณเขาให้ทานติดต่อกันอย่างเงี้ย1เดือนแล้วหลังจากนั้นก็ลดโดสลงมาแต่จะสังเกตตัวเองได้เลยว่าพอเราทานเข้าไปเนี่ยถ่ายออกมาจะเหม็นมากค่ะเหม็นแบบ มันเหม็นเหม็นจนคือเราทานพี่ทานจน
ปกติ อุจจาระก็จะเหม็นอยู่แล้วแต่นี่มัน
ใช่ค่ะ มันเหม็นเรียกว่าเหม็นใช่ค่ะเหม็นเหม็นจริงๆค่ะแล้วก็ทานจนมีความรู้สึกว่ากลิ่นมันเบาลงจนเขาให้ดูว่าอุจจาระกลับมาเป็นสีเหลืองแล้วถ่ายง่ายนะคะ
สุดจะรับได้เลยใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ
พอทานแล้ว ผลข้างเคียงของการทานคือปรากฏว่าน้ำหนักตัวหายไปค่ะ น้ำหนักตัวหายไปเพราะว่า คือลองจากที่เราศึกษาด้วยนะคะคนไทยเนี่ยทานแป้งเยอะ ทานแป้งแล้วตับก็ทำงานหนักอยู่แล้วพอเราทานตัวนี้พอเหมือนเราทำความสะอาดตับค่ะ ทำความสะอาดแต่พอบ้านช่องเราสะอาดเนี่ยพอเราทานอาหารเสริมอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็ยิ่งได้ผลนะคะแล้วตอนหลังนี่พอกลับมาก็มาอัดตัว
อืม
สารกระตุ้น growth hormone นะคะมันจะมีทั้งแบบชงของเรามันจะมีทั้งแบบชงแบบเม็ดใช่ไหมคะก็ทานแล้วก็ทาน L-Carnitine ก็ปรากฏว่าหลังจาก3เดือนที่ทานตัวนี้เข้าไปเนี่ยทานตัวสารบำรุงตับเนี่ยนะคะสารอาหารบำรุงตับน้ำหนักพี่ลงไป2กิโลเสื้อผ้าก็ลดลงไปอีก1ไซส์
อืม ขอย้อนกลับไปถามนิดนึงเมื่อตอนที่เรารู้สึกมีอาการแล้วเราไปตรวจพบเรื่องของตับทำงานไม่ค่อยดีเนี่ยค่ะ
นะคะ
มันมีอาการอะไรเกิดขึ้นมาบ้างที่มันเกิดขึ้นกับเราอะค่ะ
คือแน่นๆคือจะอืดแน่น
อืด
แน่นนะคะแล้วก็พวกเหมือนทานอะไรเข้าไปใช่ค่ะทานอะไรเข้าไปไม่ย่อยพอทานเข้าไปได้นิดหน่อยก็ปวดท้องเสียดอะไรอย่างเงี้ย
แบบทาน อืม มีเพลียมีอะไรด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
จนกระทั่งเราคิดว่ามันน่าจะผิดปกติใช่ไหมคะถึงได้ไปหาหมอ
ผิดใช่ค่ะน่าจะผิดแล้วเรารู้อยู่แล้วค่ะโดยประวัติส่วนตัวเราก็อยู่แล้วเราเป็นคนดื่ม
ที่เราดื่ม ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอไปตรวจก็เจอจริงๆว่ามันมีปัญหาเรื่องตับนะคะเอาละมาถึงเรื่องพอเราทานไป3เดือนนะคะไอตัวสารบำรุง
ใช่ค่ะ มีปัญหาเรื่องตับค่ะ ค่ะ สารบำรุงตับค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ของไทยทำเนี่ยนะคะทานเข้าไป3เดือนน้ำหนักลด
ลดค่ะ
ลงไปเท่าไหร่ยังไงคะค่ะ
ผลพลอยได้ค่ะผลข้างเคียงน้ำหนักลดลงไป2กิโลค่ะคือน้ำหนักเนี่ยมันอาจจะดูน้อยนะแต่รูปร่างมันเล็กลงเยอะค่ะคือเสื้อผ้าเนี่ยพอเราเดินเข้าร้านเสื้อผ้าเนี่ย
<laughs> อืม
มันไซส์ที่เราเคยใส่มันใส่ไม่ได้ละ
ค่ะ
ต้องลดไซส์ลงอย่างเงี้ยค่ะ
จาก
จาก
XL
XL เหลือ L ค่ะ
เหลือ L
เหลือ L ก็แบบเริ่มมีกำลังใจ
จากนั้นก็ทานต่อเนื่องมา
พอรู้สึกว่าเราถ่ายไม่มีกลิ่นเลยร่างกายสะอาดเนี่ยพี่ก็หยุดไปนะคะหยุด
ค่ะเดี๋ยวขอเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะเราพูดกันเรื่องตับการทำงานของตับให้ระวังเรื่องตับทำไมมีเรื่องลดน้ำหนักนะคะทำไมน้ำหนักลดลงนะคะมันเป็นอย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยตับเนี่ยมีหน้าที่ที่จะกำจัดสารพิษออกจากร่างกายนะคะในขณะที่สารกลูตาไทโอนนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งผลิตขึ้นเองได้ภายในเซลล์นะคะแล้วก็พบกันมากที่สุดในตับ ทำหน้าที่กำจัดสารพิษออกจากตับอีกทีนึงนะคะและไอ้ระดับของกลูตาไทโอนเนี่ยค่ะมันสามารถที่จะเขาเรียกว่ามีความสำคัญกับการที่ จะทำให้ตับดีหรือตับไม่ดีนะคะระดับความต่ำบางทีอาจจะทำให้สะสม พิษเนี่ยเข้าไปในสมองด้วยนะคะมันเป็นเรื่องหลายเรื่องมากเลยจากการทำงานของตับที่ไม่ดีเนี่ยนะคะและยังไปถึงเรื่องของเนื้อเยื่อไขมันมันไปสะสมพิษไว้นะคะแล้วก็ระบบประสาทอวัยวะที่ได้รับผลเสียโดยตรงอย่างยิ่งเลยเนี่ยคือตับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นไอสารกลูตาไทโอนที่ผลิตได้ในร่างกายบางทีเมื่ออายุผ่านๆไปมันผลิตได้น้อยและเมื่อมันผลิตได้น้อยการต่อสู้กันเนี่ยมันล้างพิษไม่ทัน
ใช่
นะคะทีนี้พอตับทำงานดีขึ้นเนี่ยเขากำจัดสารพิษออกไปด้วยแล้วเนี่ยก็ทำให้กลูตาไทโอนในกระแสเลือดเนี่ยทำงานให้ตับกำจัดพิษได้ดีขึ้นแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้น ผลเนี่ยพอตับดีขึ้น มันไป ทำให้น้ำหนักเนี่ยลดลงกระบวนการการทำงานของร่างกายมันดีขึ้นนะคะมันก็ทำให้น้ำหนักลดลงนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เริ่มกับทาน2เม็ดใหม่ตอนเช้าแล้วก็ พอครบเดือนหนึ่งพี่ก็ทานเม็ดหนึ่ง ปรากฏว่าครั้งนี้ลงไปอีก2กิโล ลงอีก 2-3 กิโลค่ะเพราะตอนนี้พี่
นี่ขนาดเราทานสลับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทานสลับค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าช่วงที่พี่หยุดไม่ได้ทานตัวสารอาหารบำรุงตับนี่พี่ก็ยังทานอาหารเสริมตัวอื่นทานตัวกระตุ้น growth hormone เพื่อให้ร่างกายเราทำงานปกติเพราะเราอายุมากแล้วนะคะแล้วก็ทานตัว L-Carnitine
มันไม่ใช่แค่ปกติเฉยๆการกระตุ้น growth hormone เนี่ยเขาเรียกว่ากระตุ้นฮอร์โมนแห่งวัยหนุ่มสาวกลับมาด้วยย้อนวัยด้วยค่ะไม่ใช่ปกติเฉยๆใช่ไหมคะ
ย้อนว่าค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ไงล่ะเป็นสาเหตุที่มันบอกว่าทำไมเจอพี่เด็กลงไปทุกทีทุกที
ที่ไม่ทิ้งเลยสำหรับพี่เด็ดขาดคือตัว L-Carnitine ไอตัว กระชับกล้ามเนื้อนะคะเพราะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยโอกาสออกกำลังกายน้อยแล้วคือเจอแนะนำคนอื่นไปทานต่อเนี่ยเขาไปตรวจมวลกล้ามเนื้อเขาก็เพิ่มขึ้นแต่ว่าพอเขาหยุดเขาก็บอกพอเขาหยุดมันก็ลดลงก็คือเลยเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราทาน
ค่ะ
มันก็ชดเชยการออกกำลังกายส่วนหนึ่งนะคะแทนที่ว่าเราอายุมากแล้วมันจะเพล
การลดน้ำหนักที่จะง่ายขึ้นด้วยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราได้มีตัวช่วยแบบนี้นะคะตัวสารบำรุงตับเนี่ยการทานเนี่ยอาจจะเว้นระยะคือไม่ต้องทานตลอดนะคะแล้วก็มันสามารถที่ทำให้ ไม่ลดระดับลงได้เร็วนักถ้าเราออกกำลังกายด้วยนะคะมันจะสามารถทำให้เราแบบอยู่ตัวได้นานเลยนะคะเราเองเราก็อยากจะบอกต่อกับพี่น้องทุกคนพี่ถือโอกาสตรงนี้แนะนำนะคะไปทั่วประเทศเลยนะคะว่าสิ่งที่พี่ประทับใจและอยากฝากข้อคิดไปถึงคุณผู้ชมค่ะเชิญเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ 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 พี่ประทับใจกับไอตัวอาหารเสริมบำรุงตับตัวนี้มากนะคะเพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยจะละเลยไม่ค่อยเห็นความสำคัญของมันแต่ว่าพอหันไปดูคนรอบตัวตอนนี้อย่างคุณแม่เล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อนแม่ค่อยๆแต่ละคนเนี่ย เจอมะเร็งตับมั่งมะเร็งในท่อน้ำดีมั่งคือพอเจอเนี่ยมันก็เจอในอาการที่แบบว่ามันรักษาไม่ได้แล้วนะคะหมอไม่รักษาทีนี้ถามว่า อยากให้ทุกคนนะคะหันมาบำรุงอย่างน้อยๆล้างพิษอะค่ะสักปีละครั้งนะคะไม่ต้อง6 เดือนครั้งก็ได้สักปีละครั้งเพราะเราเป็นคนทานข้าวอย่างน้อยพอตับทำงานดีขึ้นนะคะเอาพิษออกจากมันเราจะได้ไม่ต้องเจอกับโรคที่เราไม่อยากเจอ
อืม ค่ะ
นะสุขภาพแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ
อืม โอ้โหนางขอบคุณนะชัดเจนเลยค่ะพี่คะราคาถ้าตีกันเนี่ยล้างพิษปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันแพงมากไหมบางคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกแบบ
ไม่แพงค่ะ ไม่ต้องบอกเลยว่าถ้ามันแลกกับสุขภาพเรานะไม่แพงเลยค่ะ ไม่แพงจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ พอคุณทานแล้วคุณจะรู้เองเลยว่า
คือบางคนพอพูดถึงเรื่องอาหารเสริมทุกคนจะแบบอ้ายกลัวแต่ไม่ใช่เลยค่ะที่นี่นะคะถ้ายังไงต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะคะโทรเข้ามาหาพี่จุ๋มได้เลยนะคะพี่จุ๋มบอกว่าจริงๆอยากพูดอะไรมากมายเพียงแต่ว่ารายการนี้เวลาสั้นนะคะก็อยากจะอธิบายกันเยอะแยะเพราะว่าคนเราเนี่ยพอเติบโตขึ้นมาตามวัยนะคะวัยรุ่นนะคะวัยเปลี่ยนซีรีส์มาเรื่อยๆจนถึงซีรีส์5นะคะอย่างเราเนี่ยนะคะบางทีในเรื่องของฮอร์โมนเพศเรื่อง
มันดีขึ้นจริงๆ นะ
เรียกว่ากลไกทางชีวภาพทางร่างกายมันเปลี่ยนนะคะสรีระต่างๆเนี่ยเปลี่ยน คุณจุ๋มของเราเนี่ยค่ะพี่จุ๋มของเราเนี่ยเขาแก้ไขได้นะคะเขากำจัดได้กับปัญหาตรงนี้ค่ะโทรเข้ามาถามได้ยินดีเสมอเลยสำหรับทุกๆท่านนะคะวันนี้ทางรายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพต้องขอขอบคุณมากๆนะคะคุณวิมลมาศศรีสุวรรณหรือพี่จุ๋มของเราที่อุตส่าห์เดินทางจากชัยนาทมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับเราค่ะ
ขอบคุณมาก
แล้วกลับมาพบกับ Healthy Secret ประจันโลกสุขภาพได้ใหม่ในคราวหน้านะคะกับเรื่องราวดีๆแบบนี้วันนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
และวันนี้ก็ได้รับความรู้และเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพจากพี่เปิ้ลจารุณีและบริษัทไทยทำอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้อย่าปล่อยให้ร่างกายของคุณทรุดโทรมและค่อยหันมาดูแลตัวเองนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับมี documentary มาฝากกันอีกเช่นเคยจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมไปติดตามชมกันแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพโทรมาถามตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
การล้างพิษตับกับการลดน้ำหนัก ตับมีบทบาทสำคัญในกระบวนการเผาผลาญของร่างกาย การกำจัดสารพิษและพิษของยา รวมทั้งเป็นศูนย์กลางของการสังเคราะห์และการทำลายไขมัน การสะสมไกลโคเจน ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของพลังงานสำรอง การสังเคราะห์โปรตีนในพลาสมา การผลิตน้ำดี เพื่อตีไขมันให้แตกตัวเป็นโมเลกุลเล็กๆ เพื่อให้น้ำย่อยไขมันทำงานได้ง่าย การที่ตับทำงานได้ไม่ดี มีผลในการทำลายไขมันทำได้ไม่ดีด้วย วงการแพทย์พบว่าคนที่มีการทำงานของตับไม่ดีจะลดน้ำหนักได้ยาก ความผิดปกติของตับมีตั้งแต่โรคตับอักเสบ โรคตับแข็ง ท่อน้ำดีอุดตัน และมะเร็งตับ ตับมีหน้าที่กำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ในขณะที่กลูตาไทโอน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งผลิตขึ้นได้เองภายในเซลล์ และพบมากที่สุดในตับ ทำหน้าที่กำจัดสารพิษออกจากตับอีกทีหนึ่ง ระดับกลูตาไทโอนในเลือดจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับสุขภาพที่ดีของตับ กลูตาไทโอนถูกสังเคราะห์ขึ้นภายในเซลล์ร่างกายจากกรดอะมิโน 3 ชนิดคือ แอลซิสเทอีน แอลกลูตามีน และไกลซีน หากร่างกายมีระดับกลูตาไทโอนต่ำ จะเกิดการสะสมของสารพิษในสมอง เนื้อเยื่อไขมัน และระบบประสาท อวัยวะที่จะได้รับผลเสียอย่างยิ่งคือตับ เนื่องจากไม่สามารถกำจัดสารพิษได้ จะเกิดสารพิษสะสมในตับ การเพิ่มระดับกลูตาไทโอนในกระแสเลือด จะทำให้ตับกำจัดสารพิษได้ดีขึ้น และมีการทำงานที่ดีขึ้นด้วย สารอาหารที่ให้ผลดีต่อตับมีดังนี้ เลซิทิน ให้ผลดีกับโรคตับหลายชนิด เช่น ตับอักเสบทั้งเฉียบพลันและเรื้อรัง ตับแข็ง ไขมันเกาะตับ และภาวะตับถูกทำลายจากสารพิษ ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันเซลล์ตับจากยา สารเคมี สารพิษ และแอลกอฮอล์ และซ่อมแซมเซลล์ตับที่เสียไปแล้วได้ เช่น โรคตับแข็ง เลซิทีน ช่วยสลายพังผืดที่เกาะตับได้ และยังช่วยในเรื่องไขมันเกาะตับ เนื่องจากสามารถเร่งการเผาผลาญไขมันที่ตับ แอลซิสเทอีน แอลกลูตามีน และไกลซีน 3 กรดอะมิโนที่เป็นส่วนประกอบหลักของกลูตาไทโอน ช่วยเพิ่มระดับกลูตาไทโอนในตับ ผู้ป่วยโรคตับควรหลีกเลี่ยงการรับประทานน้ำตาล หรืออาหารที่มีรสหวาน เนื่องจากจะทำให้การทำงานของตับเสื่อมลง การรับประทานอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาล โดยเฉพาะชนิดที่ผ่านกระบวนการแปรรูปแล้ว จะทำให้ตับทำงานหนักขึ้น และเป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคไขมันเกาะตับ และตับแข็งในที่สุดเนื่องจากน้ำตาลส่วนเกินที่เหลือจากการให้พลังงานแก่ร่างกาย จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันที่ตับในที่สุด เพราะการสังเคราะห์ไขมันทุกชนิดจะเกิดขึ้นที่ตับก่อน จากนั้นไขมันจะถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลีวา สารอาหารเพื่อการบำรุงตับ จากนิวตราเฮอร์เบิล นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกร บริษัทไทยธรรม อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพโทร 02-363-7699 085-920-6609 สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GT Max กรดอะมิโนเพื่อการย้อนวัย จาก Nutra Herbal นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกร บริษัทไทยธรรม อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพโทร 02-363-7699 085-920-6609 สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลคานิทีนพลัส สารอาหารกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน สร้างกล้ามเนื้อ จากนิวตราเฮอร์เบิล นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกร บริษัทไทยธรรม อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพโทร 02-363-7699 085-920-6609